องค์นี้ชื่อว่าพระอนุรุทธะนะครับ อนุรุทธะนี้เป็นพระที่ อ่าเป็นสุขุมารชาติ เกิดมาไม่เคยกินข้าวเย็นกินแต่ข้าวร้อน คือในสมัยก่อนท่านเป็นผู้ที่อ่าเป็น บุรุษหาฟืนขายนะครับ เป็นบุรุษหาฟืนขายที่นี้ท่านไปหาฟืนขายแล้วก็มีวันหนึ่งท่านได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับท่านก็เลยได้ อ่า ไป อ่าได้เห็นแล้วก็ได้ บอกพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าให้ ให้รออยู่นี้ข้าพเจ้าจะไปเอาอาหารมาท่านก็วิ่งไป ไปแล้วก็ไปบอกภรรยาว่าอาหารที่ข้าเตรียมมาเพื่อข้าพเจ้านั้น สำเร็จหรือยังครับ ก็บอกว่าสำเร็จแล้วนะครับเมื่อสำเร็จแล้วก็ท่านก็นำมาแล้วก็ได้ ถวายครับได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าด้วย อาหารด้วยข้าวด้วยกำลังกายที่ข้าพเจ้าวิ่งวิ่งมาเนี่ย ก็ขอความ ขอความขัดสนอย่าได้มีข้าพเจ้านะครับแล้วก็ คำว่าไม่มีอย่าได้มีข้าพเจ้า ดังนั้นเวลาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ท่านก็ได้ เล่นหมากหุกหมากฮอตกันนะฮะหมากฮอตกันแต่เล่นแข่งกันด้วยขนมแต่ว่า เล่นไปเล่นมาก็ ท่านก็แพ้นะครับแพ้พอแพ้ก็ ส่งคนใช้ไป ใส่คนใช้ไปแล้วก็ไปเอาขนมมาแต่ขนมมันมันหมดอ่ามันหมด แม่ก็คิดว่า ลูกก็ ไม่ได้รู้อะไรก็บอกว่าขนมไม่มี ขนมไม่มีพอขนมไม่มีก็ บอกคนใช้ว่าขนมไม่มี อนุรุทธะก็นึกว่าเป็นขนมที่เป็นขนมชนิดหนึ่งก็เลยบอกว่านั่นแหละเอาขนมไม่มีมา แม่ก็ไม่รู้ทำยังไงก็เลยเอาถาดทองคำ ถาดสเตนเลสก็ไม่ได้ครับแต่ทองคำ อ่า และทองคำต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ <laughs> ทองคำเก๊ก็ไม่ได้ ฉะนั้นก็เมื่อเอาถาดค่อมแล้วก็เอาวางใส่ศีรษะของคนใช้มา เทวดาต้องขนมทิพย์มาใส่ ถ้าไม่เอามาใส่นี่เทวดาจะศีรษะแตกเป็นเจ็ดเฉียง เพราะว่าบุญบารมีที่เขาทำไว้นะครับ ดังนั้นพอ อ่าพอได้ฉันอ่าได้กิน ขนมไม่มีก็ โกรธให้แม่โกรธให้แม่ว่า อ่าแม่ไม่เคยทำทำขนมไม่มีให้กิน ก็เลยแม่ก็ถามคนใช้ว่ามึงไปเอาขนมที่ไหนมาใส่บอกว่าไม่ได้ใส่ นั้นเวลาที่ อนุรุทธะอยากกินขนมไม่มีก็ไม่ยากแค่เอาถาดทองคำมาปิดไว้แล้วก็อีกประมาณห้านาทีเปิดขึ้นมาก็จะได้กินขนมไม่มี อันนี้คือเป็นบุญที่เขาสั่งสมไว้คำว่าไม่มี อย่าได้มีข้าพเจ้านี่คือคือสุดยอดของความปรารถนา ดังนั้นโยมอย่าอธิษฐานมากนะครับอาตมาเคยหนีหลายครั้งแล้วว่า อธิษฐานเลยก็ดอกกระเทียม แล้วก็ นะครับแล้วก็องค์นี้ก็เป็นผู้ที่ อ่าเขาเรียกว่าตอนที่ อ่าพระองค์นั้นได้ อ่าเสด็จไปโปรดพระเจ้าสุโธทนะได้สำเร็จแล้วก็ อ่าฝ่ายพระญาติก็ต้องบวชนะครับพระญาติก็คือ อนุรุทธะภัคคุกิมปิละพระเทวทัตอานนท์ แล้วกุบาลีเป็นช่างกัลบกครับแล้วก็ มหานามะ ซึ่งเป็นพี่ชายของ อนุรุทธะก็บอกว่า เราคนใดคนหนึ่งจะต้องบวชคนใดคนหนึ่งต้องบวชแต่ว่า อนุรุทธะบอกว่าข้าพเจ้าเกิดมาเป็นสุขุมารชาติ เกิดมาแล้วไม่เคยกินข้าวเย็นกินแต่ข้าวร้อน ท่านก็ ไม่เป็นอาบัติกินแต่ข้าวร้อน ดังนั้นเมื่อพี่ชายบอกว่าท่านจะต้องอยู่ครองฆราวาส ก็เลยบอกว่าการครองฆราวาสเนี่ยจะต้องทำยังไง บอกว่าจะต้องทำนา ทำนาทำทุกปีไหมทำทุกปีแล้วมันมีวันสิ้นสุดไหม ไม่มีเพราะไม่มีบอกว่าข้าพเจ้าไปกินข้าวเย็นดีกว่า ข้าวเย็นสุดท้ายก็เลยได้บวชนะครับพอบวชมา อ่าไม่นานก็ อนุรุทธะ ภัคคุกิมปิละ พระ อุบาลี สำเร็จอรหันต์นะครับพระอานนท์สำเร็จโสดาบันนะครับ แล้วก็พระเทวทัตสำเร็จโลกิยฌาน สามคนนี้ถามกันว่า อนุรุทธะภัคคุกิมปิละถามกันว่าข้าวมันเกิดที่ไหน ครับอนุรุทธะบอกว่าเออภัคคุบอกว่าเกิดในยุ้งในฉาง กิมปิละบอกว่ามันเกิดในหม้อ อนุรุทธะบอกว่าเกิดในถาดทองคำ ขนาดว่าเป็นลูกพระราชายังยังมีความเห็นยังมีบุญที่แตกต่างกันครับ อันนั้นก็ถือว่าองค์นี้เป็น เป็นพระที่ก็เรียกว่าเป็นสุขุมารชาติ เกิดมาแล้วก็ แล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่ เข้าสมาบัติดูว่าพระพุทธเจ้า ปรินิพพานหรือยังนะครับองค์นี้แล้วก็ท่านเป็นผู้เลิศในการตาทิพย์ เพราะว่าในสมัยก่อนท่านเคย ทำบุญ โคม โคมไฟอย่างเงี้ยครับแก่พระพุทธเจ้ากัสสปะ ดังนั้นโคมไฟก็ เป็นสิ่งที่ท่านให้เป็นคนตาทิพย์ แล้วก็ มีอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่ อันนี้เป็นคนที่